เขาก็ถือสมุดประวัติไปแบบว่าไปต่อคิวนะ บัดนี้เขาก็ไปส่ง คิวเขานี่แม่งอยู่หลังสุดเลย ประมาณคิวที่10บัดนี้ฮอดคิวที่2คิวที่3ซื้อเขาเอิ้นมาพลทหารประพันธ์ศักดิ์เขาเป็นทหารเกณฑ์เนาะ เขาก็ไปตรวจแต่ว่าเขาก็งงเลยว่า เฮ้ยกูคือไปซ่อนไฟเขาเจ้าคือหลายอยู่ บัดนี้ ย่างมาพอเสาหนึ่งเราไปจัดฟันมาเรียบร้อยแล้วตะกี้แสดงว่าตะกี้เราสิ ของ <laughs> สิว่าแขวสวกกันสิวันเด้อเนาะวันนี้เราอะมันเราไปดัดฟันมานะก็เลยมันหน้าตาก็เลยเปลี่ยนไป ความเป็นหนาคือหมูแท้ วันนี้แกก็เลยย่างของมาทักว่า เป็นไงเธอ ตรวจแล้วเหรอบอก แล้วแต่ว่าหมอนั้นมาพา แต่ว่าก็คือบอกหรอกว่าผู้ใดเพราะว่า จำบ่ได้จำชื่อบ่ได้ว่าผู้หญิงแล้วก็หนึ่งอ่ะผู้หญิงคือว่าของเขาของผู้หญิงเนาะ สองแกก็ไป ดัดฟันมาเขาก็เลยจำบ่ได้ แต่ว่าก็ดีว่าแกรัดคิวให้เขา รัดคิวตรวจให้เขา
นี่ก็ทายอยู่นี่ล่ะเศร้าทายนะฮะกูอยากอาย
แมนใช่ตอนนี้เดี๋ยว
พูดไปทายน้องตุยพูด
ใช่ตอนนี้เดี๋ยวแล้ว
คุณผู้หญิงเบอร์เขาคือบ้าไปก่อน
นี่
หมอพี่สั่งมาหมออย่างกอบ
หมอวินัส
บอคือที่เจ้าเออ
หมอจอย
หมอจอย
จอย
พี่หมายความว่าไงพี่พูด
เป็นแต่จอยเป็นแต่น้อยฮักแท้
แล้วก็เจจอย
จอยยังขาหนีบ
หาอยู่นี่ คือน้องหมอใจอะไรอยู่ประเทศ แก่แข่งขึ้นของมันตัวมันสองมือ ถ้าไปเบิ้งเปิดเบิ้งอัลบั้มลูกไม่ได้หมดแดงให้ตัวเองด้วยกว่า
ยังกูเต้
โอ้
กินสตรอเบอรี่
กินแค่สรุปเนี่ย
โมแมนกินสตรอเบอรี่นะเว้ย
สตรอเบอรี่โอ้กิน
วันสตรอเบอรี่อยู่หมดเพื่อนหมดแรกเลย
มึงเฮ็ดหนังหรือมึงก็เฮ็ดเรื่องนาเจ้าของนะ
โอ้
ว่าเอารสช็อกโกแลต
โอ้เป็นที่เนาะ
สีชมพูครับสีชมพู
ป๊าดแก้มผู้หวานแหววนะฮะ
เนาะเดี๋ยวมื้อนี้เขาก็ไปหากินพุทราจากเดียว
ไหวไหวไหว
ไม่อยากไปขาประจำยุ
ฮะมึงเป็นมันจัดให้เขามึงเอาเองก็
อืม
ถ้ามึงอยากกินอะกูจะจัดให้
โอ้
ญาติกับข้าอีกก่อนเลย
ตาม
แต่ต่ำตอนแล้ว
ร้านล้มหมด
เออ
น้อยก็ล็อกกันเลย เฮ้ย
บุญโอ้
คนนะ
มึงอยากกินเท่าไหร่กูจะจัดให้ดอกกูจะโต๊ะพริกโต๊ะพริกกินเลยเพราะว่ามึงอะดูแล
เล่นเต้นะ
เต้เต้
เอาไปย่างกันพันทิพเนาะอันย่างพานบอกขายกันที่ดีนะดึงแขนไม่ไป
โอเคเนี่ยย่างไก่มันหมอ โอ้ยพี่โอ้ยพี่
เอออายุพันที่มันดึงแขนก็ไปเอาคุณแล้ว
โอ้ยเหี้ยอะไรกูยังไม่ได้โป้เลย
พี่ก็เลยบอกว่า โป๊ผู้ชายไม่หรอก
โป้ไม่พี่โป้ไม่พี่
แต่โปกผู้แต้มแต่ยานมันจะเจ็บเบิ่งหอยอีโปอีแปะมันเบิ่งกันโอ้แบบ แต่เจ็บ
โอ้ยเลยก็
โอ้ตัวในหนามันอียุงจี
ผมแง้
เขาอีแล้วก็
ไอ้นั่นมันเป็นการแสดง ฉันก็เขาชาวสิงห์
ฉันกับเบิ้งเยอะเนี่ย
โอ้ย
เอาเรื่องมาบ้านกูว่าแล้ว หน้าไม่ให้นะ
หน้าไม่
ไม่ได้ผ่านนะ
ให้
เอามีหักคลิปเอง
ป๊าดมือทุกอย่าง
เอาละเด้อเอกก้อน
ปาโทปาโทปาโท
แพ้ได้ค่ะ
แพ้เด้อนี่รุ่นนี่
มีคู่แข่งซะแล้ว
มาแล้วรุ่นสวนเจ้าเชษ
โอ้
กูมาแล้ว
ชัดไทย
เจเตี้ยตัวเนี้ย
ไหว
เจเตี้ย
เตี้ยเหรอ
เจเตี้ยรู้จักไหมเจเตี้ยเป็นเจ้าเชษ
มาได้แค่มันจุดไต่ต่ำต่อ
ป๊า
เจทั้งนั้น
เจ๊เจ๊จัดว่ะ
เจ๊ตกในตัวเลยดีกว่าบ้านหรือบ่ได้อยู่บ่ยังโต
เอาอยู่บันแท่เนาะเกาะแต่ย่างคือจะไปกินเนี่ย
กลับไปอยู่ได้
คือยากก็อย่างมันไม่ค่อยมีร้านนะแม่มันไม่ค่อยมีเปิด แบบอนาถา
กูอยู่ใกล้มันแพง
ใกล้ประมาณ10 กิโลเนี่ย15 16 กิโลออกจากอำเภอเข้าไป
นี่เลยบอก
แต่ถ้าแบบมันลำบากมันหลุมมันถนนมันขาดมันนั่นฝนตกลายนะ แต่แค่นั้น10 กิโล
กูมองว่าอยู่ทางแพงจังหน่อยมันแพงเลยไม่ใช่เกี่ยว
ลาว
ขาว
มีเกี่ยวบอกเขางามเหมือนตะวันเล่า
เกินเนี่ย เมียนหรือมัน เฮ้ย มันอ่านวิดีโอไม่
มันถ่ายไปนะมึง เอาไปลงดิ
เต็ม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 
เอากินแน่ๆนี่เมื่อนี้ก็จะได้เงินอยู่ซ้ำนี่ละ
มันไก่ตะเลียงรุ่น
ปาด
มันมักไก่ตะเลียงรุ่นมันบ่เลย
โอ้ เก็บไว้
มักไก่ตั้งแต่เลี้ยงรุ่นมักไก่ตั้งแต่เลี้ยงรุ่น
เออ คือ พี่แววเนี่ย
บ่ไงส่วนมากำนาจมาแล้วอำนาจแสนสุขมันกัน
อยู่ใส่อำนาจแสนสุข
อยู่โคราช
โคราช
จะเห็นอย่าง
ได้เมียอยู่โคราช แล้วก็เห็นงานอยู่ไอ้ลุงศรีธัญญาลุงเรื่อง ลุงเรื่องกิจยังไงมันเป็นเครือ
คันมีหมูกับเจ้าไว้เดี๋ยวจักประมาณ เดือนกุมภาพันธ์ก็สิมานัดคุยกันว่าเดี๋ยวมื้อไหน มีของชำร่วยของขายของอย่างนี้อย่างแน่อย่างนี้นะ หมูน่ะบอกว่าโอ๊ย จัด13 12มาบอกวันที่1มันกับพ่อท่านเหรอเนาะ
บอกกันเรื่อย
จากนัดประชุมกับพ่อมา
เอาบอกเธอบอกว่ามันไม่ง่ายไงมึงก็ต้องมาหรอกเธอก็ยังบอกอย่างนี้ มันบอกกับมึงรู้เรื่องหรอกเธอของบ้านเหรอ กินให้มันเรื่องสอดพริก แต่กินมันกระเทศถึงจะได้ มันกระสันบอกว่าจะไปโต๊ะอื่นต่อ
อ๋อ
สังเกตได้ง่ายๆว่า ก้นถ้วยมีห้อยบ่ แต่มีห้อยเจ๊กตั้งแต่
แสดงว่ามันจะมองเงินไม่อย่ามองเงินมันมาแต่มึงก้อนบุรีตัวนี้กันเลย เบิ่งกันมีห้อยบ่เนี่ย
เด็กๆนะแล้วหลักเดียวเท่านั้นนะลูก
อันมันบุรีเด้เดี๋ยว อันตัวนั้นเหลือตัวนี้เหลือกับมันให้ร่วมๆกัน
แล้วกันลาต้องประจำ
ตอนที่กับตาแม่พ่อจิบหาบาท อันแรกกว่านั้นกับพ่อใส่ เอาเจ้าของเงินที่กินดีนะวะ บริการแล้วเนี่ยเมียอะไรเงินมาอยู่ได้นี่1,000อยู่ได้หมื่น
โอ้ยพากินเราดี เรายี่ห้อดีแล้วมันกิน รสหวานกินง่าย
น้ำ
ต้องเล่าแรงๆหมดแล้วก็นอน เดี๋ยวเห็นว่าสิพาไปเล่นบ้าวเดี๋ยว
เห็นเพื่อน